พี่โค่ พี่โค่อยากกินอะไร ไหนพี่โค่ลองพูดมาสิ เดี๋ยวจะให้ชิมก่อนหนึ่งคำ ค่อยๆ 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 อึ๊บ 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 อันนี้ของพี่โค่ อ้าว พี่โล ของอาโลอยู่นี่ อาโล โลนี่ เอ้ย อ้าว เสร็จพี่โค่เลยไหม แล้ว นั่น อ้าว พี่โน พี่โนนี่เกรี้ยวกราด เอาเร็วๆ ไหม นี่ อ้าว นมสด นมสดไม่เอากับเขาเหรอ นี่ นี่เอานมสด นี่ของนมสด นั่น อ่ะ ล็อกทำไม ห้ามล็อก ไม่เอา ไม่ขู่กัน พี่โค่มานี่ มากินข้างล่างนี่ นี่ โอ้ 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 นี่ ของชโน ของโรโร นี่ของโรโร ของพี่โค่ ค่อยๆ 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 นี่ อ่ะ เดี๋ยว มาแล้ว มา นี่ เอ๊บ อุ๊ย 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 โหย ดูทำ ดูทำ เอา เกรี้ยวกราด เอาเร็ว นี่ นุ่มนวล นุ่มนวล เอา ขอบ้าง เอาคนนี้ขอ อ่ะ พี่โรโร พี่โรโร โอ้โหย อ้าว นมสดไปไหนวะ นมสดไม่เอาเว้ย เฮ้ย โอ้โหย โอ้โหย หิวขอ นั่นไง นี่ไง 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 พี่โคโค่ยืนกินแบบ อร่อยไหมพี่โก้ นี่พี่โก้น่ารักเลยพี่โก้ เห็นไหม ทางนี้หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย พี่โก้น่ารัก เห็นไหม พี่โก้กินแบบเรียบร้อย กินแบบผู้ดี เห็นไหม พี่โลโล โลโล อ้าว โลโลยืนเป็นไหม อู้ โลโลก็ยืนได้ เห็นไหม โอ้โห โลโลไม่เอา ไม่กิน โอ้โห อ้าว พี่โน พี่โนไม่เอามือเปื้อน อ๋อ พี่นมสดนะเร็ว พี่นมสดนะ <laughs> พี่นมสดไปซะละ นมสด นมสด <laughs> ให้มา แหม อ้าว พี่โก้ โอ้ นี่ไง นี่ไง ซิกเนเจอร์ พี่ชโน พี่ชโนครับ นอ ชโน เอ้ย เนาะ นี่ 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 พี่โก้ เดี๋ยวไปหาพี่นมสดก่อน นี่ อ่ะ นี่ นี่ อุ้ย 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 อันนี้กินชิ้นเดียวสี่ตัว ให้กินไม่เยอะ อ่ะ อันเนี้ย นะ พี่โก้ส่งท้ายหน่อย พี่โก้เร็ว พี่โก้มานี่ มาแล้ว ส่งท้าย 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 โอเค พอแล้ว หมดแล้ว เอาเนี่ย น้ำสด อ่ะ เนี่ย บายบาย อ่ะ ลุก ลุก เออ กันแหละ โชว์หน่อย นะ เรานี่เก่งนะเนี่ย สามารถยืนกินได้อะ แน่ ขอ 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 แน่ ขอ เยี่ยม เยี่ยมไปเลยพี่โคโค่ สุดยอด พี่โคโค่ก็จะมีเมียสามตัว มีน้องสโนว์ มีน้องโรโร แล้วก็มีขนมชื่อนมสด แต่พี่โคยังไม่ทำงานเลยเนี่ย กินเก่งอย่างเดียวเลยอ่ะ เราไม่ทำงานอ่ะ ฮะ บอกให้ทับ ให้ทับ ทำไมไม่ทับ โค กินแล้วก็นอน เราไม่ทับมาเกือบจะปีแล้วเนี่ย ฮะ มันยังไง บอกมาดิ เอาเมียมาให้ทับก็ไม่ทับ สามตัวเนี่ย ฮะ เอ็งเป็นหมันไง ฮะ เป็นหมันเหรอ ไหนดูหน้าดิ นั่น ลูกปากแหลบแหลบ หาอีกที โอเค พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินใหม่